Make her suck your dick the first date. You scared to rape a bitch? I can't relate. She let me in the house. Nobody say.
เพื่อน เนื่องจากคลิปนี้มีปัญหามันอย่างมากด้วยภาพที่ไม่คมชัดเนื่องจากกูไปถ่ายแนวตั้งและได้เป็นแนวนอนมันเลยเป็นแนวตั้งเว้ยมันก็เลยอ่านยากหน่อยนึงแบบนี้ สวัสดีจะเป็นชุบผมกันด้วยนะ ไอเซิร์ฟแหลกเกินคนมันเยอะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะเอาใหม่สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับเป็นภาคที่สองแล้วนะครับกับ เล่นแบบมั่วๆนะครับก็ไม่ถือว่าแบบเออยังไม่รู้ว่าเป็นแบบอะไรก็เข้ามาเล่นกันทั้งหมดนั่นแหละครับเพราะว่าเราเข้ามาเพื่อความสนุกไม่ใช่ล่ะ อันนี้เป็นโหมดภัยพิบัตินะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าแหลกมากๆเพราะคนมันเยอะมากแบบนี้มันเป็นแบบที่ดีไงแต่ว่าคือคนเล่นตอนนี้แค่ เจ็ดพัน อยู่เฉยๆเลย ผมก็งงเหมือนกันแบบดีแท้ๆแบบสนุกแท้ๆเมื่อก่อนนะแบบเป็นล้านเลยนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ตอน <laughs> แต่ตอนนี้แม่งมั่วมากเอายำแล้วเอาล่วงแล้ว กูรอดไหมนี่ มันแหลกเกินอ่ะภัยพิบัติยังไม่โหลดเลยซ้ำเนี่ยเอาเอาเอา เอา ไอ้เชี่ยนี่มัน โกโจเหี้ยโกโจ โกโจ โกโจโอ้ไอ้เชี่ยแผ่นดินไหวแน่ๆ กูล่วงอันนี้รัวๆแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว เอ๊ะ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  no no ทูนามิไอ้เชี่ยทูนามิ ทูนามิมาทุกคนทูนามิมา ที่คนอื่นเขารอดรอดกันแล้วทำไมกูตายล่ะเนี่ยเอ้ยทูนามิ โอ้ได้เสียงโคตรดังนะครับทูนามิเรา ท่านผู้ชมครับ มันหนึ่งทุ่มแล้วครับจากตอนบ่ายสองที่ผมอัดมา กลับมาเป็นเสียงเดิมแล้วเนี่ยเสียงเสียงแบบ เสียงแห้งเสียงเสียงเบา กับใครก็ไม่รู้เนี่ยก็ต้องมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้อัดใหม่นะแต่ว่าอัดติดต่อกันเลย โอ้โหไฟไหม้ เฮ้ย ผมคือประธานบริษัท เฮ้ยนี่ประธานบริษัทชัดๆเฮ้ยอย่านะเว้ย What เฮ้ย Among Us หนึ่งสองสามศูนย์สี่ what the fuck แต่ละคนชื่อก็แปลกๆแล้วนะ นี่มึงจอห์นวิกหรืออะไรก็ไม่รู้นี่ประธานบริษัท อันนี้มันก็ อันนี้คือประธานบริษัทเวอร์ชันยังไม่ <laughs> ยังยังไม่เผยตัวจริงเว้ย <laughs> และยืนใกล้กันด้วยนะ และยืนอย่าง โอ้โห คนรอบกันเต็มเลย ตอนนี้นี่ YouTube ผมโดนแบนนะ ก็อีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งมั้ง ก็จะกลับมาละนะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ว่าเราทำคลิปทิ้งไว้ก่อนก็ได้ เราดองไว้นะครับ ก็อย่างน้อยเราก็ได้ทำแบบรวดเดียวเลยนะครับ สามคลิป ลงวันละ เอ่อ ลงวันละคลิป เอ๊ะ เว้นวันละคลิปอะ เออ วันพุธ แล้วก็ลงวันศุกร์วันเนี้ย ให้มันลุ้นไงว่า เออ ไอ้วันนี้ วันนี้เกมอะไรไง แต่ก็ตามเคยครับ มันยังไม่ดังพอ เชียร์แล้วไงกู โอ้โห นี่ตกนิดเดียวโคตร โคตรนั่นเลยเลย อ่า หนาวเพื่อน กูหนาว เดี๋ยวนะ มันทะเลทรายไม่ใช่เหรอ ทราย โอ้ ทรายบ้านปิวไม่ใช่นั่น ไม่ใช่หนาว ทรายบ้านปิว ทรายบ้านปิว หนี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  ไฟยิ่ง เอ่อ อาหาย เสียงโคตรแรงอ่ะ คือมันก็ไอ ไฟยิ่งแปลว่าน่าจะบินนะ ดูแล้ววัตตะ อ๋อ เพื่อนผม ใครคือสุดยอดพระเจ้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนกู เจ็ดเค
Make her suck your dick.
What the f
The first date. You scared to rape a bitch?
เฮ้ย ไอ้ชื่อเท่จัดเลยอะ
I can't relate.
รีวิวถึง
She let me in the house.
รีวิว ตัวละครที่สุดเท่
Nobody safe.
สองตัวนี้กำลัง
Now pass the plate. Rape, rape.
มาจีบกันในเกมแน่เลย แต่ <laughs> กูไปปั่นป่วนก็ในการ
She let me test.
หมุนเนี่ย
Won't let me touch it. She said she can't fuck.
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
I'm like her brother. Kick down the door unannounced.
รู้สึกอิจฉา แปลกๆแต่ไม่เป็นไรนะครับ
Why she lay on the couch?
อันนี้ มันเกม Roblox
I gives a fuck, this your house.
ลืมแบนด้วยนะ Roblox นี่ไอ้
Place that crotch on my mouth.
นี่ กับไอ้นี่ เอ่อ
Rape, rape,
ตัวนี้ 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 ตัวนี้แบนด้วยนะ
rape,
แม่งชื่อเหมือนกันแล้ว
rape, rape on the first fucking date.
เดี๋ยวเดี๋ยวบอทปะเนี่ย
Rape, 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 rape.
บอท แม่งชื่ออย่างเหมือนกันเลย
Put that pussy on my motherfucking face.
เจ็ดเคกูรอด อ๋อไอ้บ้านหลังนี้กูจำได้ บ้านที่ดีที่สุดในโลก แต่อย่าอย่าลืมนะครับ เข้ามาในบ้านตายนะครับ เพราะเกมมันจะรู้ว่าเราเข้าในบ้านแล้วเราจะตายไง ไม่รู้เกี่ยวส้นตีนอะไร แต่กูว่าไม่เกี่ยวนะ เฮ้ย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  ชัดเลยชัดเลยหนาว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 คืนนี้จะหนาว มากอดกันเพื่อนมากอดกัน มันก็ดูน่าเกลียดไปว่าตุก เรียกเส้นน่าเกลียดเลย มากอดกัน เฮ้ย โอ้โหเป็นคืนที่หนาวเหน็บเน็ตอุ เฮ้ยมีได้ไงอะ ร่ำรวยเหรออะ โอ้ยเจ็บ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  ชิฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า เราเชื่อในกฎของเรา มาเพื่อน มึงแต่งตัวกากก็จริงมาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน Amazing ใช่ไหมชื่อเนี้ย เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน Amazing Amazing ไม่รู้เลยมันชื่ออะไรนะ เอ่อ เอ แอล เจ นี่นี่นี่สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน อันนี้แม่งก็ถอดเสื้อเหมือนกูเลย bro bro what โอ้โห ถ้าเปรี้ยงมาตรงนี้สองคนนี่กูว่าตายแน่ๆเลย คือยังไงก็จะ เพิ่งพูดหมาดๆเลยนะเว้ยว่าเออเฮียถ้าเปรี้ยงมาตรงนี้สองคนกูว่าตายแน่เลย สัตว์เปรี้ยงมากูหัวกูบินขึ้นฟ้าหายไปเลยโคตรเฮียเลย เอช คิว ระบัวบอก โอ้ยเสียงมาหนาวเชียว เสียงมาหนาวมาก ไม่เสียงธรรมดาเลยเสียงมาหนาวเลยอะ แล้วมันจะเป็นทรายกับไอ้พวกนี้มันไม่ไม่หนุกเลยมันไม่มีแบบทอร์นาโดมาเลยอะ แต่มืดน่ากลัวว่ะ แต่ไม่หนาวเลยอะ นั่นไงกูว่าละ มากอดกันไว้เพื่อนมากอดกันไว้ ฮัสมี มาฮัสมีกันเถอะ ไม่นะเพื่อนตายแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนมากอดกันก่อนเดี๋ยวตายเออ เฮ้อ ฮู้ อย่างน้อยอยู่ข้างในก็หายหนาวนะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ยทำไมตัวละครเราบอกมันมันดู original แล้วมันดูน่ารักดีจังวะ I love ตัวละคร Roblox แล้วทำไมตึกมันพังๆเฮ้ยตรงนี้ไม่หนาวเลยวะ Infinite Infinite อือ แค่มอบมี ถ้าบ้านหลังนี้ปิวนี่กูโกรธเกมนี้เลยนะ แต่มันไม่มีปิวมันไม่มีการปิวใช่ไหมว่า มันไม่มีทาง เพราะมันเป็นแค่ลมหนาว อ๋อออกว่า กูกากลายเป็นลิงแล้วลงมาก่อนสวัสดีเพื่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนกูหนาวกูหนาวมากอดกันก่อนเพื่อน มากอดกันก่อนมากอดกันก่อนไอ้ หนาวหนาวโว้ย อยู่กันนี่ก่อน ไอ้เพื่อนกูตายโอ้โหรอดมาละ easy game คนมันเก่งอะ number one ของเซิร์ฟแล้วเนี่ย นะ ก็ถ้าใครอยากเล่นกับผมแล้วก็ก็ตามชื่อนะครับ JZS TV เอ็กซ์ ดี นะครับก็กดเข้าตามมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับก็เอ่อผมอาจจะ stream ทุกวัน นะครับก็อาจจะทุกวันแหละถ้ามี YouTube เนี่ยนะเอ้ยถ้ามี เอ่อคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่ผมก็จะมา stream เกมพวกนี้แหละก็เกมติ๊งต้องไปเลยเหมือนนั้นแหละเราไม่ได้เล่นแบบจริงจังเหมือนคนอื่นเขาไง จริงจังแล้วหนุกไหมล่ะใช่ ใช่ทำไมวะใช่สิ ใช่สนุกครับ หรือมันมีวะโอ้โหไอ้ไฟนี่ไอ้ไฟนี่ไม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 ่ ไม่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 ประธานบริษัทไม่อยากตาย ประธานบริษัทลงไปแล้วอู้ว้าว <laughs> ชิประธานบริษัทจะไม่ตายเลยละ ตกใจหมดหันไปดูแมวแป๊บเดียว <laughs> ซุปเปอร์ไอบะหมี่เฉลิงเอ้ยสวัสดีเพื่อนคนไหนวะคนไหนวะที่ชอบมาก อันนี้ มันดูลึกลับดี เอาเอาเอา <laughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าเล่นจบจบนะเพราะเดี๋ยวตัดคลิปนานเดี๋ยวกูเบื่อนะครับเดี๋ยวเวลาตัดคลิปไปมาเดี๋ยวกูเบื่อขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันนาน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
สบายก็ยังไม่หวานได้เท่ากับเธอดวงอาทิตย์ที่ว่าสดใสก็ยังไม่เท่าเธอองศารักที่ร้อยหานี้ได้กลั่นเป็นน้ำสะอาดใสไหลริน
<laughs>